ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่รักทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพบกับช่องเขยอุดรคนชัยภูมิอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เรามาพบกันในวันที่ 10 มกราคม 2566 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับพ่อแม่พี่น้องครับ ได้ข่าวว่าช่วงนี้นะครับก็อาจจะมีพายุเข้าประเทศไทยนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็พยายามดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามา รับชมเรื่องราววันนี้นะครับ ก็คือ เราจะมาชม 10 อันดับ โรงงานน้ำตาล ที่มีค่าความหวานหรือว่า CCS มากที่สุด ในประเทศไทยนะครับ 10 อันดับแรกนะครับ ที่มีค่าความหวานเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ อยู่ที่พื้นที่ใดบ้างนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องค่าความหวานหรือว่า CCS พ่อแม่พี่น้องก็ยังไม่รู้นะครับ บางท่านนะครับ สำหรับท่านที่เคยปลูกอ้อยมานานแล้วก็อาจจะรู้นะครับสำหรับค่าความหวานเป็นยังไงนะครับ ค่าความหวานนะมีผล ต่ออ้อยแค่ไหน หรือว่า บางท่านว่าไม่มีความสำคัญหรอกค่าความหวาน แต่ไม่ใช่นะครับ <coughs> สำหรับค่าความหวานนี่นะครับ เป็นตัวชี้วัด ราคาอ้อยได้เลยนะครับ ว่าราคาอ้อยนี่จะแพงจะถูกเนี่ยขึ้นอยู่กับค่า CCS นี่แหละครับ บางท่าน ไปขาย พอไปถึงโรงงานเขาจะวัดค่าความหวานนะครับ ถ้าค่าความหวานไม่ถึง 10 CCS อย่างเงี้ยก็ได้ราคาหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ถ้าราคาสูงกว่า 10 CCS ก็ราคาก็จะแพงไปอีกครับ ก็เหมือนกับ แถวบ้านเขยอุดรเนี่ยครับ ถ้าเป็นอ้อยตุลาเนี่ย ถ้าเท่าแก่เขามาซื้อเนี่ย เขาจะให้ราคาแพงกว่า อ้อยตอนะครับ ตอแรกตอที่สองเนี่ย ราคาจะถูกกว่าอ้อยตอแรกนะครับ เพราะว่าเขาวัดกันยังไง เขาวัดกันที่ค่าความหวานหรือว่าค่า CCS นี่แหละครับ ถ้าค่า CCS ของท่านพี่น้องสูง ราคาอ้อยของท่านก็จะสูงตามไปเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาพบกับ 10 อันดับแรกของโรงงานน้ำตาลในประเทศไทยที่มีค่าความหวานเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ สำหรับอันดับหนึ่งก็คือสหเรืองนะครับ ค่าความหวานอยู่ที่ 13.29 CCS โอ้ก็ถือว่าสูงเลยนะครับ มาดูอันดับที่2นะครับ มิตรกาฬสินธุ์นะครับ อันดับที่2มิตรกาฬสินธุ์อยู่ที่ 13.24 CCS นะครับ โอ้ ก็ดีเลยนะครับ ถือว่าสูงเลยนะครับ มาดูอันดับ3นะครับ อีสานนะครับ ค่าความหวานก็อยู่ที่ 13.19 นะครับ อันดับ 4 รวมเกษตรนะครับ ขอนแก่นนะครับ 13.13 นะครับ อันดับ 5 ก็ โรงงานขอนแก่นนะครับ 13.09 นะครับ อันดับ 6 มิตรผลอำนาจเจริญนะครับ 13.01 ครับ อันดับ 7 วังขนานนะครับ มหาวังนะครับ อยู่ที่ 12.83 นะครับ อันดับ 8 ครับ น้ำตาลไทยอุดรนะครับ 12.82 ครับ อันดับ 9 รวมเกษตรชัยภูมินะครับ 12.79 ครับ และก็อันดับ 10 คือบุรีรัมย์ครับ 12.60 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พ่อแม่พี่น้องบางท่านอยู่ที่พื้นที่ไหนบ้างครับ ก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าโรงงานน้ำตาลใกล้บ้านท่าน เป็นยังไงครับ ค่าความหวานเป็นยังไงครับ นี่แหละครับคือค่าความหวานดี พื้นที่ไหนค่าความหวานดี พื้นที่นั้นแหละครับ ราคาอ้อยจะแพงไปด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องก็คงจะรู้รับทราบไปตามนี้นะครับ บางท่านก็ยังไม่รู้นะครับ เข้ามาชมได้เลยนะครับ ว่า10 อันดับแรกของโรงงานน้ำตาลที่มีค่าความหวานเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วถ้าเกิดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุดรคนชัยภูมิด้วยนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามมาแล้วขอให้รวยรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนให้ถูกหวยรวยเงินล้านกันทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ